ความรู้เกี่ยวกับปัญหาโลกร้อนอาจจะมีข้อถกเถียงนะคะว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แล้วมีคำตอบที่ตายตัวหรือไม่ก็คงจะต้องประเมินสถานการณ์กันนะคะ คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ ดูเหมือนการทดสอบความรู้เกี่ยวกับโลกร้อนกำลังเป็นปัญหาอยู่นะคะอาจารย์
ใช่ครับ ข้อสอบที่เข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ที่เรียกว่าข้อสอบ TGAT นะครับกำลังเป็นประเด็นที่ถกอภิปรายกันอย่างสนุกสนานดูเดือดเลยนะครับ ก็เป็นข้อสอบเกี่ยวกับโลกร้อนครับ
ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ แต่ว่ากำลังทำให้เกิดความสับสนอย่างไรคะสำหรับคำถามและคำตอบนะคะ
โชคดีนะครับที่มีข้อสอบนะครับที่ออกมาแล้วถามว่าอาหารเมนูไหนนะครับที่คนไทยชอบรับประทานกัน จะทำให้เกิดโลกร้อนน้อยที่สุด ทีนี้ประเด็นก็คือพอข้อสอบออกมานะครับก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กัน ว่าข้อสอบโอ้โหยากจังนะครับตอบได้จริงหรือเปล่า ทางคนออกนะครับก็คือทางทปอนะครับก็ได้มีการออกมาแถลงข่าว แล้วก็ยืนยันว่าความจริงเรื่องนี้ชัดเจนครับข้อสอบมีคำตอบถูกต้องคำตอบเดียวนะครับไม่มีปัญหาใดๆแต่สุดท้ายท่านก็ไม่ได้เฉลยนะครับว่าข้อไหนถูกครับก็เป็นข้อสอบที่ร้อนมากนะครับในเรื่องโลกร้อนครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการหาคำตอบเรื่องนี้ ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ด้วยนะคะ คืออะไรคะอาจารย์
ข้อสอบนี้นะครับยากมากๆนะครับตัวผมเองก็ได้ศึกษาเรื่องนโยบายสาธารณะนะครับเรื่องโลกร้อนนะครับแล้วก็เคยคุยในรายการคิดยกกำลังสองว่าอาหารแบบไหนไม่ทรมานโลกนะครับซึ่งก็เรียกว่าได้ติดตามพอมีความรู้อยู่บ้างนะครับแต่แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์หลายคนในประเทศไทยนะครับก็บอกว่าโอ้โหข้อสอบยากจังเลยถามแบบนี้คนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยจะตอบได้จริงหรือไม่เพราะว่าการที่จะบอกว่าเมนูไหนนะครับทำให้เกิดโลกร้อนมากหรือน้อยนั้นมันขึ้นกับเงื่อนไขต่างๆมากมายนะครับอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์นะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับท่านเอาคำถามนี้นะครับแปลไปเป็นภาษาอังกฤษแล้วไปถาม ChatGPT ซึ่งเป็นโปรแกรม เอ ไอ สุดยอดโด่งดังตอนนี้อยู่นะครับว่า เอ ไอ จะตอบว่าอะไรคำตอบที่น่าสนใจก็คือ เอ ไอ ก็ตอบว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่ได้มีเมนูใดเมนูหนึ่งนะครับที่จะตอบได้ตายตัวว่าเป็นเมนูที่ทำให้โลกร้อนลดลงแล้ว เอ ไอ ก็อธิบายนะครับว่าการที่อาหารแต่ละจานนะครับจะทำให้เกิดโลกร้อนมากหรือน้อยมันไม่ใช่เฉพาะวัตถุดิบในอาหารเท่านั้นมันขึ้นอยู่กับวัตถุดิบนั้นมาจากไหนด้วยขนส่งมาใกล้ไกลนะครับเพาะปลูกแบบไหนเลี้ยงสัตว์แบบไหนเพราะฉะนั้นมันตายตัวไม่ได้แม้จะพอมีความรู้คร่าวๆว่าแบบไหนน่าจะทำให้เกิดโลกร้อนมากหรือน้อยแต่ถ้าจะให้ฟันธงแบบเดียวนั้นยากพอสมควร ผมเองก็ได้ไปใช้ เอ ไอ ChatGPT นะครับใช้ข้อสอบข้อเดียวกันปรากฏว่าถาม เอ ไอ ตัวนี้สามที ตอบไม่เหมือนกันสักทีครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าข้อนี้ไม่ได้ง่ายเลยครับคุณณัฐาครับ
แล้วอาหารแบบไหนถึงจะไม่ทำให้โลกร้อนคะอาจารย์
การที่อาหารไหนจะทำให้โลกร้อนคือปล่อยคาร์บอนมากหรือน้อย มันต้องดูตลอดทั้งห่วงโซ่คุณค่าตั้งแต่การผลิตนะครับ ซึ่งมันก็พอมีหลักคิดที่น่าจะไม่มีประเด็นขัดแย้ง ไม่ต้องถกเถียงกันมากก็คือ ถ้ารับประทานพืชได้นะครับ จะทำให้ปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ารับประทานสัตว์เล็ก และรับประทานสัตว์เล็กนะครับ เช่นปลานะครับ เช่นไก่นะครับ จะปล่อยคาร์บอนน้อยกว่ารับประทานสัตว์ใหญ่ เช่นหมูหรือว่าเนื้อวัว และถ้ารับประทานอาหารธรรมชาตินะครับ หรืออาหารอินทรีย์ยิ่งดีใหญ่ เพราะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ปุ๋ยเคมีนั้นกระบวนการผลิตทำให้เกิดโลกร้อน เพราะฉะนั้นอาหารแปรรูปนะครับ แล้วก็ใส่สารเคมีเยอะๆนะครับ มีโอกาสสูงที่ทำให้เกิดโลกร้อนได้ง่าย และอาหารแปรรูปมักจะมีบรรจุภัณฑ์เยอะ บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ก็ทำให้เกิดการผลิต ซึ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ อาหารที่เราจะรับประทานกันใกล้บ้านไกลบ้านก็ไม่เหมือนกันนะครับ เช่น ถ้าเราจะทานสตรอเบอรี่นะครับ จากภาคเหนือกับสตรอเบอรี่จากสหรัฐอเมริกา แล้วสมมุติว่าสตรอเบอรี่จากสหรัฐอเมริกาต้องขนส่งผ่านเครื่องบินมา ต่อให้เป็นสตรอเบอรี่แบบเดียวกัน ก็มีผลต่อการปล่อยคาร์บอนไม่เหมือนกันด้วยครับ เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าการรับประทานนอกฤดูกาลแปลว่าในประเทศไม่มีต้องนำเข้า เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันมีเหตุมันมีปัจจัยมากมาย ที่จะบอกว่าอาหารจานไหนนะครับจะปล่อยคาร์บอนมากหรือน้อยครับ
การออกข้อสอบจะต้องออกแบบไหนถึงจะเหมาะสมคะอาจารย์
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอชมก็ต้องให้เครดิตนะครับว่ามีการออกข้อสอบเพื่อกระตุ้นให้คนคิดนะครับและให้คนสนใจกับเรื่องสิ่งแวดล้อมครับเพียงแต่ว่าข้อสอบอัตนัยตายตัวให้บอกว่ามีถูกข้อเดียวอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะมันขึ้นกับเหตุปัจจัยหลายอย่างอย่างที่ได้เล่าไปแล้วถ้าจะออกข้อสอบแบบเดียวกันนะครับได้รับวัตถุประสงค์แบบเดียวกันผมคิดว่าทำได้อย่างน้อยสองวิธีครับวิธีแรกคือออกข้อสอบแบบอัตนัยให้บรรยายนะครับก็คือให้เลือกเมนูก็ได้นะครับแต่ต้องให้บรรยายด้วยว่าทำไมถึงเลือกสุกี้ทะเลเป็นต้นนะครับก็ให้บรรยายว่าจับปลาจากที่ไหนจับกุ้งจากที่ไหนนะครับทำไมคิดว่ามันปล่อยคาร์บอนน้อยแล้วก็ให้คะแนนตามนั้นอัตนัยเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าคนให้คะแนนก็จะต้องเหนื่อยมากหน่อยแล้วก็อาจจะเป็นห่วงว่าแต่ละคนคนให้คะแนนหลายคนอาจจะใช้คนละเกณฑ์กันอาจจะไม่มีความเป็นธรรมต่อคนเข้าสอบเพราะฉะนั้นถ้าอยากออกเป็นแบบปรนัยคือแบบเป็นตัวเลือกนะครับก็ควรจะให้เปรียบเทียบซึ่งมันไม่ขึ้นกับเหตุปัจจัยมากมายจนเกิดความกำกวมนะครับเช่นถามว่าจริงไหมนะครับทานพืชดีกว่าทานสัตว์ใหญ่นะครับแล้วก็ให้คนเลือกนะครับว่าข้อไหนผิดหรือข้อไหนถูกอย่างนี้ก็จะได้ทั้งวัตถุประสงค์ที่ต้องการและไม่มีความกำกวมด้วยครับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คงมีความซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบเดียวและเช่นเดียวกับหลายๆเรื่องในสังคมเรื่องอะไรสำคัญและซับซ้อนมักไม่มีคำตอบเดียวครับประเด็นสำคัญที่ฝังอยู่ลึกนะครับในระบบการศึกษาไทยและระบบวิธีคิดในระบบราชการไทยก็คือมันมีข้อเดียวที่มันมีคำตอบและคำตอบที่ถูกถูกกำหนดโดยคนออกข้อสอบครับซึ่งทัศนคติแบบนี้ผมคิดว่าจะค่อนข้างเป็นปัญหาครับเพราะฉะนั้น ในขณะที่ผมชมนะครับว่าคนออกข้อสอบนั้นดีที่สะกิดต่อมคิดนะครับให้คนคิดวิเคราะห์กันให้คิดห่วงใยโลกนะครับแต่ก็ยังคิดว่าท่าทีบางอย่างที่แถลงออกมานะครับน่าจะไม่ส่งเสริมการเรียนรู้เท่าที่ควรเช่นหากเห็นแล้วว่าข้อสอบนะครับอาจจะกำกวมหรือว่ายากเกินไปนะครับไม่สามารถเลือกคำตอบเดียวได้นะครับก็ควรจะยอมรับออกมาตรงๆแต่ท่านแถลงบอกว่าไม่ต้องห่วงข้อสอบถูกมีคำตอบเดียวเพราะมีกรรมการกี่ชุดกี่ชุดมีกระบวนการตรวจสอบเพราะฉะนั้นกระบวนการดีผลลัพธ์ต้องดีด้วยผมคิดว่าการให้เหตุผลแบบนี้ไม่ค่อยถูกต้องนะครับและดูเหมือนว่าลึกๆในระบบการศึกษาไทยจะคิดว่าครูคือคนที่รู้คำตอบนักเรียนคือคนที่ต้องทายใจครูให้ถูกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เห็นว่าบางครั้งนะครับครูอาจจะผิดได้แล้วครูยอมรับได้จะเป็นท่าทีที่ดีมากนะครับจะเปิดให้นักเรียนรู้สึกว่าการเรียนรู้มันต้องมีหยุดนิ่งแม้ครูซึ่งเก่งกว่าเราก็ยังต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับที่สำคัญครับสุดท้ายยอมรับว่าโลกมันยุ่งขิงเหลือเกินครับความจริงจึงไม่ได้มีแบบเดียวครับถ้าเด็กคิดว่ามีความจริงแบบเดียวตายตัวนะครับแล้วโลกมันเปลี่ยนไปก็จะมีปัญหาในการใช้ชีวิตในโลกอนาคตครับ
การวัดความรู้เกี่ยวกับโลกร้อนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยรวมควรจะต้องปรับอย่างไรคะอาจารย์
สิ่งแวดล้อมเป็นระบบที่ซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นความรู้ก็คงซับซ้อนขึ้นกับเหตุปัจจัยขึ้นกับเงื่อนไขเยอะหลายกรณีจึงไม่สามารถฟันธงได้ง่ายๆนะครับประเด็นก็คือรอบนี้นะครับข้อสอบพัฒนามาพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าพยายามกระตุ้นให้คนคิดนะครับผมอยากให้พัฒนาต่อไปที่บอกว่าพัฒนามามากนะครับก็คือถ้าเทียบกับอดีตนะครับคงจำกันได้ประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมาเคยมีข้อสอบ โอเน็ต วิชาสุขศึกษานะครับที่ออกมาแล้วทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างยิ่งนะครับและผมคิดว่าชัดเจนมากตอนนั้นว่าผิดพลาดอย่างแรงนะครับคือถามว่าหากเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาจะต้องทำอย่างไรนะครับแล้วคำตอบมีคำตอบเดียวที่ถูกต้องก็คือต้องชวนเพื่อนไปเตะฟุตบอลทั้งนี้ไม่ขึ้นกับเงื่อนไขใดๆเลยเช่นเป็นผู้หญิงนะครับไม่เตะฟุตบอลก็ต้องชวนไปเตะฟุตบอลด้วยหรือเปล่าหรือตีสองตีสามนะครับเกิดความรู้สึกแบบนั้นก็ต้องลุกขึ้นไปเตะฟุตบอลหรือเปล่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าต่างๆนะครับผมคิดว่าข้อสอบตอนนั้นออกมามีปัญหาอย่างชัดเจนรอบนี้ดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นข้อสอบต้องพัฒนากันต่อไปครับคนที่จะสอนหนังสือก็ต้องเรียนรู้เช่นเดียวกันและก็ต้องปรับท่าทีนะครับในการสื่อสารกับสังคมถ้าผิดก็ยอมรับว่าผิดก็จะได้กระตุ้นให้สังคมร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันอย่างนี้ก็จะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยครับ
ในโลกที่ความรู้ก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ของคนด้วย เพราะฉะนั้นก็คงจะหลากหลายและหาคำตอบที่ตายตัวได้ยากนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ